สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการใครใครก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ผมเชฟนัทครับ มานำเสนอเมนูสปาเกตตี้โพโมโดโรหรือสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะครับผม ตัวเนี้ยเป็น basic sauce ของทางอิตาลีนะครับ รสชาติออกเปรี้ยวอมหวานนะครับ แล้วก็มีความหอมของ sweet basil ครับผมหรือโหระพาบ้านเรานะครับ เราลองดูส่วนผสมของเมนูกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนผสมของเมนูสปาเกตตี้โพโมโดโรนะครับผมหรือซอสมะเขือเทศนะครับ เริ่มต้นด้วย เนื้อมะเขือเทศบดนะครับผมตัวนี้ใช้เป็นมะเขือเทศที่เป็นกระป๋องซื้อห้างตามสรรพสินค้าทั่วไปได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีใช้มะเขือเทศบดก็คือเอาไปต้มลอกเปลือกออก แล้วก็บดจนละเอียดไม่เอาเม็ดนะครับ ต่อมาคือโหระพาครับผม แล้วก็เป็นสปาเกตตี้นะครับ ตัวนี้ลวกแล้วนะครับ เป็นเบอร์ห้านะครับ ต่อไปนะครับคือ หอมหัวใหญ่สับครับ พาเมซานชีสครับ เนยจืดครับ ใบกระวานครับ พริกไทยดำครับ เกลือครับ กระเทียมสับครับ สุดท้ายนะครับเป็นมะเขือเทศเข้มข้นนะครับ ตัวนี้จะต่างจากตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นใช้มะเขือเทศเนื้อเนื้อล้วนๆนะครับ บดละเอียดแล้วก็ทำให้แห้งหน่อยนะครับหรือหาซื้อตามห้างสรรพสินค้าได้ครับ ที่เขียนว่าเป็น Tomato Paste นะครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ foodtravel dot ที วี ครับผม เรามาเริ่มทำเมนูสปาเกตตี้โพโมโดโรแล้วกันเลยแล้วกันนะครับ เราใส่เนยลงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผม warm กระทะ ร้อนได้ที่แล้วครับ แล้วก็เขี่ยเนย นะครับ พอเนยละลายนะครับ เราก็จะใส่ หอมหัวใหญ่สับนะครับ ใช้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ใช้น้ำตาลนะครับ เมนูนี้ ให้ความหวานจากหอมหัวใหญ่นะครับ ใส่กระเทียมครับ กระเทียมสับแล้ว เราเร่งไฟนิดนึงครับ แล้วก็ผัดให้หอมหัวใหญ่ ใสๆนะครับ แล้วเราเดี๋ยวเข้าค่อยเข้าใส่ ตัวเนื้อมะเขือเทศเข้มข้นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะทำไม่ยุ่งยากมากครับ เพราะว่าอย่างแรกตัวเนี้ยทางอิตาลีเขากินกันบ่อยอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ เป็น ง่ายๆครับ ตัวนี้จะไม่มีเนื้อสัตว์นะครับ สำหรับคนเป็นมังสวิรัติสามารถทานได้นะครับ แต่จะมีส่วนผสมของนมที่มาจากพาเมซานชีสนะครับ โอเค พอเริ่มได้ที่ปุ๊บ แล้วก็ ใส่ตัว เนื้อมะเขือเทศเข้มข้นเข้าไปครับ อาจจะใส่อีก อ่า อ่าพอเราผัดเข้ากันนะครับ แล้วก็จะเติม น้ำมะเขือเทศนะครับ ที่เรา บดไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ย ก็สามารถใช้มะเขือเทศไปต้มได้นะครับ แล้วก็กรองเอาแต่เนื้อมะเขือเทศไม่เอาเม็ดนะครับ ก็เคี่ยวนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันงวดหน่อยครับ จากนั้นเราใส่ใบกระวานนะครับ เพิ่มให้มันหอมนิดนึงครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาออกตอนท้ายครับ พอได้ที่ปุ๊บ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสนะครับ ตัวนี้จะเป็นพริกไทยดำครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ เกลือครับ ใครชอบเค็มก็อาจจะเพิ่มเกลือเล็กน้อยนะครับ แต่อย่าใส่มากนะครับ เดี๋ยวเรามีชีสอีก แล้วก็พาเมซานชีสครับ เมื่อปรุงเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะใส่เส้นเข้าไป ตามด้วย ใบโหระพาครับ เพิ่มกลิ่นหอม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยแล้วกันนะครับ เราก็มาเริ่มจัดจานกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค ที่ผัดแล้ว ตัวนี้จะเอ่อไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศล้วนๆนะครับ ถ้าใครเป็นมังสวิรัติอาจจะไม่ต้องใส่ ชีสพวกชีสก็ได้ครับ แต่ว่าก็จะเข้มข้นน้อยลงหน่อย แต่ตัวนี้ก็จะหวานจากมะเขือเทศอยู่แล้ว เราไม่ต้องเติมน้ำตาลหรืออะไรมากนะครับ หวานจากหอมหัวใหญ่กับมะเขือเทศ แล้วก็เราได้เอาใบกระวานที่ใส่เข้าไปตอนแรกออกนะครับ เราใส่เพื่อให้กลิ่นหอมขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็แต่งจานนะครับ พาเมซานชีสลงไปนะครับ แล้วก็พริกไทยดำเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูสปาเกตตี้โพโมโดโรหรือสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะครับ ตัวนี้ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ FoodTravel ดอท ที วี วันนี้เชฟนัทก็ขอ สวัสดีครับ